สวัสดีครับผมอยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ หรืออูสุพจน์ออโต้สวิตนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด รังสิตนครนายก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์นะจ๊ะ <laughs> ก็ ความคืบหน้านะฮะ ความคืบหน้าของลุงเขียวนะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์ มันหยุดก็เลยมาทำท่อนะครับ ทำท่อเทอร์โบ นี่ครับ อันเดียว อันนี้มันมันเป็นเลสไม่ดีนะ เลสเกรดไม่ดีนะ มันสังเกตดูอ่ะ มันเงาแบบเหลืองๆ <laughs> พอร้อนๆมันเหลืองนะครับเนี่ย เป็นเลสที่ผมไปซื้อ ในดูโฮมมาตั้งอุ้ยหลายปีแล้วนะครับ เนี่ย มันอยู่เป็นเส้นเลยนะ อยู่ในบ้านนะครับ สองนิ้วครึ่ง สองนิ้ว สามนิ้ว ไปซื้อครับ เรียบร้อย เหล็กเลสมันไม่ดีนะ มันเป็นเลสผสม มันขึ้นสนิมเนี่ยนะ นะครับ แล้วเวลาเชื่อมเนี่ย มันเชื่อมยากนะครับ เพราะว่า มัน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 ทั้งบางทั้งกรอบอะนะครับ เชื่อมก็ยาก มันเป็นสนิมนะข้างในก็ขึ้นสนิม แต่หลายปีแล้วนะเลสท่อนนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ มันไม่ได้ซื้อมันมีอยู่ในบ้านเนี่ย มีอยู่ในบ้าน อ๋อได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เพิ่งเชื่อมเสร็จ อันนี้ก็เอาไปปัด เอาไปขัด ใช้น้ำยาขัดธรรมดานะ ขัดเล่น <laughs> ขัดไปขัดมา เมื่อวานเชื่อมครับ เชื่อม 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 ทะลุ เนี่ยมันไม่ได้สวยอะไรเลยนะเนี่ย เนี่ยครับ ก็ไม่ได้สวยอะไรนะครับ เน้นใช้งาน โอ้ย เช็ดไปก็เท่านั้น ว่าจะยึดตรงนี้ดีหรือเปล่า ถ้า เนี่ยว่าจะยึดตรงนี้นะครับ เนี่ย พลาด ปึ๊บ ถ้าไม่ยึด ไม่ยึดมันก็ให้ตัวได้ดีนะ มันก็ให้ตัวได้ดี แต่มันจะไปสีตรงนี้นะเนี่ย ถ้ายึดมันก็ ถ้ายึดมันก็แน่น ตรงนี้แน่นหมด แต่ตรงนี้จะให้ตัวแทบไม่ได้เลย แต่ที่มันมีช่องว่างเยอะ มันจะเขย่ากองนะ ถ้าอย่างนี้มันจะทั้งอันเลย มันจะ มันจะเด้งได้ทั้งอันนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูตอนติดเครื่องก่อน <laughs> ถ้า ถ้ามัน มันเขย่าน่าเกลียดก็ เดี๋ยวต้อง ต้องใช้เหล็กยึด เพราะว่าของเดิมมันจะเป็นพลาสติกใช่ไหมล่ะ ของเดิมเป็นพลาสติกเดินเลื้อยมานะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จะมีพลาสติกยื่นเนี่ยมายึดตรงนี้ มันยึดน็อตนะครับ ของเดิมๆ อันนี้ผมก็เดินแบบอย่างเงี้ย แบบง่ายๆ เนี่ยหัวทิ่มลงมาเลย ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หัวทิ่มลงไป นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะ พอดี มันมีเอ่อที่แรกอะที่แรกก็ งานมันเยอะมัน ก็ว่าจะหาจ้างเขาทำนะครับทีนี้ ก็ไม่ได้รีบไม่ได้อะไรทำเองดีกว่านะครับ ทำเองก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะประมาณนี้แหละไม่ได้สวยไม่ ไม่เหมือนระดับมืออาชีพเขาทำกันนะ งูงูปลาปลานะครับ กว่าจะเชื่อมกว่าจะได้มาเชื่อมชิ้นงานจริงนี่ เชื่อมชิ้นอื่นจนเละเทะหมดแล้วนะครับ นั่งตัดท่อควันท่อแล้วก็เชื่อม ติดมั่งไม่ติดมั่ง <laughs> เละเทะไปหมดครับ อันนี้ก็อันนี้อันนี้อันนี้อันเก่า อันนี้อันเก่าที่ใช้มาหลายปีนะนี่ อันนี้อันลูกผสมครับทั้งข้องอทั้งควัน อันนี้หลายปีแล้วนะครับ แต่นี้เลทมันจะดีกว่า มันเชื่อมง่ายนะอันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยอันเนี้ย เลทเนื้อมันดีกว่านะ อันนู้นเลทเนื้อมันมันไม่ดีอะทั้งทั้งที่ว่าตู้เชื่อมก็ตู้เดียวกันนะ ท่อหายใจก็ ท่อระบายไอก็ว่าจะมาเจาะเอาตรงนี้ดีกว่านะ ของเดิมมันจะอยู่ตรงนี้นะท่อระบายไอ ท่อนู้นอ่ะ เดี๋ยวจะ สั่งไอของดักไอมานะครับเอาไว้ตรงนี้ นี่ดักไอมาเผลอๆก็อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ดักไอแล้วก็เดินท่อหายใจวนกลับนะ อาจจะไม่ได้ปล่อยลงพื้น ถ้าปล่อยก็อาจจะชั่วคราวนะ ปล่อยชั่วคราวใช้ชั่วโคตร <laughs> นะ วันนี้ก็ไม่มีงานครับวันนี้โล่ง วันนี้โล่งครับวันนี้โล่งครับ ไม่มีงาน เดี๋ยวจะทำคันนี้ให้มันสตาร์ทได้นะครับวันนี้ก็น่าจะสตาร์ทได้แล้วแหละ อ่าเดี๋ยวจะไปซื้อเหล็กไอ้นี่ด้วย จะไปซื้อเหล็กแผ่นนะครับมาทำวิน วินด้านหน้า วินด้านหน้านี่ก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้เอา เอ่อ นี่ จะเอาตัวนี้ไปทำเป็นแบบนะครับ เพราะส่วนมากรูรูขายึดมันก็มาตรฐานอยู่แล้วนะครับอาจจะ ห่างกันไม่เท่าไหร่ ก็ขนาดก็จะมาตรฐานอยู่แล้วพวกเนี้ยใหญ่เหมือนกันครับ มันใหญ่ เอาไปไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ซื้อวินตัวใหม่นะครับซื้อวินตัวใหม่เอามาใส่ ตัวนี้ไฮวินตัวนี้มันสลิงใหญ่นะครับ เป็นสลิงใหญ่ส่วนมากถ้าเราซื้อ อย่างของ เอ ดี เอ็ม ก็แล้วแต่เลือกสลิงเอานะครับ เอ ดี เอ็ม ก็ไม่ข้าม สองหมื่น นะ แต่ตัวนี้มัน สองหมื่น กว่านะครับทีนี้ เอ ดี เอ็ม เขามาตีตลาด แต่ผมไม่รู้นะครับ เรื่องถ้าเป็นรถยกเนี่ย แรงดึงโหดๆนี่ จะไหวหรือเปล่านะครับ มันอยู่ที่มอเตอร์กับเบรกนะ มันอยู่ที่มอเตอร์กับเบรกมัน อย่างของแพงๆไม่ใช้แล้วครับ เสียดายของ เพราะว่า ใช้มั่งไม่ใช้มั่ง บางคนก็ซื้อมาเป็นแสนครับ ใส่เพื่อโชว์เฉยๆ <laughs> ให้รู้ว่าผมใช้ยี่ห้อนี้นะ <laughs> แต่ไม่เคยใช้หรอก เพราะพวกของแพงๆนี่ สลิงมันเล็กนิดเดียวเองนะ เอาไว้ดึงรถนะครับ เขาเอาไว้ดึงรถ ดึงอะไรที่ว่าน้ำหนักไม่เกินอ่ะ มันดึงได้นะครับ แต่ของผมนี่ เดี๋ยวพาไปดูของผมนี่สลิงเท่ากับนิ้วก้อย น่าจะแปดมิลหรือสิบมิลนะ สิบมิลมั้ง เนี่ยเส้นมันใหญ่นะครับ เส้นมันใหญ่ เส้นมันจะใหญ่ทั้งหมดเลย เพราะผมซื้อมาสลิงก็เป็นเส้นใหญ่เลยเนี่ย เนี่ยเล็กกว่านิ้วชี้หน่อยเดียวเนี่ย เท่านิ้วก้อยนะ น่าจะประมาณแปดมิลมั้ง ไม่ได้วัด แต่ใหญ่อยู่อะ ลากหกล้อ ไปดึงหกล้อจมมา ได้ รถเปล่าๆ <laughs> แต่รถหนักๆก็ตัวใครตัวมันนะครับ อย่างยางเนี่ย อย่างยางคันนี้นะ ที่ผมใช้ยางแบบหน้าใหญ่ๆเนี่ย ยางหน้าใหญ่ๆ แล้วก็เติมลมไม่ได้เยอะนะครับ เติมแค่หก เจ็ดสิบ หกสิบกว่า หกสิบห้า เจ็ดสิบเนี่ยแหละ เติมอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ เพราะว่า save ตรงไหนรู้ไหม คือ save ช่วงล่างได้นะครับ มัน save ช่วงล่างได้ก็คือแก้มมันจะนิ่ม แก้มมันนุ่มเนาะ พอเวลาเรายกรถกระแทกแรงๆ บรรทุกหนักๆ หรือว่าผมใส่เครื่องมือไปทำรถต่างจังหวัดอะ ผมใส่เครื่องมือไปเต็มรถเลยนะ คือลูกปืนล้อนี่ไม่มีปัญหานะครับ มันแบกรับน้ำหนักได้ เพราะว่ามันมียางเนี่ยมาช่วยซับ นะครับ มียาง แก้มหนาๆเนี่ยมาช่วยซับแรงกระแทกได้นะครับ แล้วก็ลมก็ไม่ได้เติมเยอะนะ ขนาด ยกรถไปต่างจังหวัดนะครับ ยกรถต่างจังหวัด ผมก็ปล่อยให้แก้มยางมันนิ่มๆอ่ะ นุ่มๆ เพราะว่า ไม่อยากจะให้มันแข็งนะครับ ถ้ามันแข็งนะมันสะเทือนนะ มันสะเทือนทั้งรถเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีผลต่อลูกปืนล้อเลยนะ ยางหน้ายางหลังผมก็ใช้เบอร์เดียวกันเนี่ยครับ บางคนก็ใช้ล้อแม็กนะ บางคนก็ใช้ล้อแม็ก แต่ทีนี้ผมนึกถึงรถมากกว่าไง เพราะว่ารถคันนี้มันหนักมากนะ วิ่งแบกตัวมันเองนี่ก็ผมว่าน่าจะเกินสองตันกว่า แล้วก็มีเครื่องเครื่องมืออีกนะ มีเครื่องมืออีก เมื่อก่อน อย่างเนี้ยเนี่ยค่า ที่ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ หรือพี่น้องได้ดูกันก็ ก็ไปทำรถหกล้อสิบล้อนะฮะ ให้กับทีมงานเขา ไปก็แบกเครื่องมือไปด้วยนะครับ ไปเที่ยวเฉยๆก็แบกเครื่องมือไปด้วย เพราะว่าเราไปแล้วเขานานๆเราไปทีน่ะเขาก็ให้เราทำรถให้นะครับ เขาทำให้เราให้ทำรถให้นะเขาก็ อ่าอะไรอ่ะ ก็คือเหมือนจ้างกันนะครับ เขาให้เราทำให้แล้วเขาก็เขาก็ให้เงินนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้เงิน <laughs> นะครับ แต่เล็กๆน้อยๆผมก็ไม่เคยคิดนะเล็กๆน้อยๆก็ไม่เคยได้คิดอะไรทำกันให้แบบพี่น้องนะทำกันไป แต่นี้ก็คือช่วงนี้งานที่บ้านมันก็มีนะ แล้วเอ่อวุ่นๆเรื่องที่บ้านด้วยนะครับ วุ่นๆกับชีวิตตัวเองนะฮะ <laughs> ว่าจะไปทางไหนดีนะครับ เพราะว่ามันก็มีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องที่เนี่ยนะครับ ตัวคนเดียวนะครับ มันก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ อย่าไปฟุ้งซ่าน ถ้าเราไปฟุ้งซ่านนะครับ มันจะสติมันจะหลุดนะฮะ สติสตังค์มันก็จะหลุดนะครับ ต้องใจเย็นๆร่มๆ <coughs> ค่อยๆครับ มานอนตีนก่ายหน้าผากนอนคิดไปนะ แล้วก็ค่อยพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับ อะไรประมาณนี้แหละ วันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้ก็ทำไป พรุ่งนี้ไม่ดีก็มะรืนนี้ก็ทำไป ทำไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันก็จะให้สบายใจครับ มันไอจะให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาแค่เราโล่งใจสบายใจ แค่นั้นก็พอนะ งานเราก็ทำไปนะ มีงานก็ทำไป ไม่มีงานเราก็พักนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีงานก็พักนอนดูหนังนั่งเล่น ถือว่าพักผ่อนแล้วกันนะครับ การพักผ่อนของผมที่ดีที่สุดคือการที่อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆแล้วก็อยู่กับบ้าน ถ้าเลือก <laughs> ถ้าจะให้ไปเที่ยวแบบคนเดียวไปทำนั่งทำ music เอ็ม วี อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่หนุกแล้วครับ เหนื่อยด้วย ไกลก็ไกล ไปคนเดียวก็เหนื่อยนะ ถ้าไปเที่ยวนะครับ มันต้องไปแล้วต้องไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นนะฮะ เพื่อนฝูงถึงจะสนุกนะครับ ถ้าไปคนเดียวไปเที่ยว มันก็ได้ไปนั่งทำ เอ็ม วี กินเหล้านะครับ ประมาณนั้นแหละ เฮ้ย วันนี้น่าจะได้ติดแหละ วันนี้นะ <laughs> ถ้าไม่ได้ติดก็วันอื่น แต่ถ้าไม่มีงานก็จะได้ติด เพราะว่า สายไฟยังอยู่นี่เลย นี่สายไฟนะครับ มาโอ้ สายไฟ สายไฟเครื่องนี่ อันนี้มันขาด อันนี้ตั้งแต่ผมซื้อรถมาเนี่ย คันนี้ผมเพิ่งเห็นไง มันอยู่หลังเครื่องนะครับ แต่เขาพันพระเทปเอาไว้ แล้วทีเนี้ยผมล้างสายไฟไง ล้างสายไฟ ผมก็เลยแกะดู โอ้ เดี๋ยวต่อใหม่ดีกว่านะครับ ต่อแบบนี้มันก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเขาก็ใช้มาตั้งหลายปีแล้วก่อนจะมาอยู่กับผมเนี่ย แล้วก็มาอยู่กับผมตั้งแต่หกหนึ่ง รถคันนี้นะครับ รถคันนี้มาอยู่กับผมตั้งแต่หกหนึ่งนะ วันนี้หกหกแล้ว ห้าปี เอ่ เข้ามิถุนายนนี้ก็หกปีแล้วนะคันเนี่ย นี่ มิถุนายน วันสิ้นอายุ <laughs> วันสิ้นอายุ ห้ามิถุนายนนะครับ ก็จะครบหกปี มาอยู่ตั้งแต่หกหนึ่ง เครื่องตัวนี้ก็ผมก็ทำไปเรื่อยนะครับ ทำตั้งแต่มาแรกๆอ่ะ ของเดิมมานี่เอ่อ คลักเลยนะ เยิ้มไปหมดอ่ะ ยกมาทำใหม่นะครับ ตอนยกมาทำก็ ทำนู่นนี่นั่น หมกนู่นนี่นั่น ทำเทอร์โบนะครับ แล้วก็เดินทงเดินท่อ อันนี้ก็จะเป็นท่อที่ทำเมื่อวาน อันแรก ก็คือก็คือ ก็เลยทำอันใหม่ อันนี้มันขึ้นมามันก็คล้ายๆกันแหละเห็นป่ะ เนี่ย แต่ เวลาเราหักมุมข้องอมันจะไม่เหมือนกัน แต่มันทรงเดียวกัน เออ เอาดิ มันทรงเดียวกันนะ ทีนี้อันนี้มันยาวไง ผมก็เลยมาหักคอ จริงๆมันใช้อันนี้ก็ได้ แต่มันสั้นไปหน่อย คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ใส่ไปแล้วมัน มันลงมาเกือบติดฝาเติมน้ำมันไง ก็เลยต่ออันนี้ยาวขึ้นมาอีกนะครับ นี่ทำใหม่เลย ก็จริงๆต่อตรงนี้ก็ได้ แต่ขี้เกียจทำใหม่แล้ว ต่อมันง่ายไง ทำใหม่ดีกว่า <laughs> เดินพับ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  ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละ <coughs> จริงๆถ้าเดินอินเตอร์มันก็เดินได้แหละ แต่ขี้เกียจเรื่องเรื่องอยากจะใช้รถแล้ว ตอนนี้ไม่มีรถใช้เพราะว่ายืมรถก็ใช้อยู่นะ นู่นนะครับ ยืมรถ ซี เอ็ม เขาใช้อยู่นะ พีรันเนอร์ อย่าทำงานเก็บตังค์หารถอีกสักคันนะ คือตอนนี้มันก็ต้องอะไรเขาเรียกอะไร มันต้องทำ ต้องเก็บไว้ทำบ้านด้วย ทำที่ด้วยอะไรด้วยนะ มันก็เลยเงินมันก็เลย เก็บเก็บอะไรที่เก็บเก็บเอาไว้มันก็ต้องเอาออกมาใช้แล้วแหละนะครับ เดี๋ยวทำให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ เวลาเราไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย เวลาใครเข้าใครออกเนี่ยก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับตัวบ้านเราเนาะ เพราะเพราะแบบนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราเข้าออกนะ ตรงกลางเนี่ยจริงๆมันเป็นผ่านที่ผมนะ เนี่ยแล้วคนอื่นเขาเข้าเขาออกเนี่ย เข้าข้างในเนี่ย มันจะกลายเป็นเกรงใจกันนะครับ คือเราต้องไปเกรงใจเขานะ ไม่ใช่ว่าเขาจะเกรงใจเรา <laughs> อย่างพวกอ่า พวกที่เขามาก่อสร้างนะเขาไม่รู้หรอกครับว่าตรงนี้เป็นที่นะครับเขาคิดว่ามันเป็นทางเข้าออก เพราะว่าเขาไม่รู้ไง เราก็ไม่ได้บอกหรอกครับ เดี๋ยวเขาก็สร้างบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ถึงนี่นี่ก็ถึงคิวเรามั่ง จะได้ขยับขยายนะครับ ขยับเข้าเข้าที่นะครับ เดี๋ยวต้องถมที่เอาหญ้าเอาอะไรออกนะ คุยกับเสี่ยเอ็มไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวว่า แกว่างแล้วก็ช่วงนี้ช่วงนี้เสี่ยเอ็มแกก็ วุ่นๆอยู่นะครับ เกรงใจเขานะ ก็เนี่ยเอาหญ้าออกแล้วก็ถมที่นะ ถมที่ถมที่เสร็จแล้วก็ได้ย้ายบ้านครับ เพราะว่าถ้าสร้างใหม่ผมไม่ไหวแล้วครับ อันเนี้ยเราเราย้ายแบบไปทั้งหลังอ่ะ ย้ายไปทั้งหลังนะครับ แล้วก็บิ้วใหม่นะครับ เพราะว่าทำแพงโคตรถ้าสร้างใหม่นะครับ นี่มีอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องไปสร้างแล้วครับ อยู่เท่าที่ว่าเราพอมีพอกินนะครับ ไม่ต้องไป หวือหวา เพราะว่าอย่างคนที่เขาไม่เคยมีบ้านนะเวลาเขาซื้อเขาก็ซื้อบ้านใหม่เลยใช่ไหม เนี่ยบ้านใหม่บ้านโครงการอะไรเงี้ย นะครับ เวลาซื้อบ้านคนก็อยากได้บ้านเดี่ยวที่แบบกำแพงรอบข้างมีพื้นที่ด้านข้างเยอะๆ ถ้าไปซื้อแบบติดๆกันนี่โอ้ทรมาน เจอเพื่อนบ้านดีก็ดี เจอเพื่อนบ้านไม่ดีก็ทะเลาะกันนะครับ เรื่องหมามั่ง เรื่องแมวมั่ง เรื่องจอดรถบ้าง <laughs> เรื่องเสียงดังเนี่ยโอ้สารพัดนะครับ อีกคนทางอีกคนถ้าเป็นคนงานทำงานโรงงานนี่ ออกกะกลางคืนมานอนตอนเช้า แต่อีกคนหนึ่งทำงานตอนเช้า ตื่นขึ้นมาทั้งบ้านเสียงดังไอ้ข้างๆอะอยู่ไม่ได้ นี่แหละครับ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะดีนะที่มีที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยแบบเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยอ่ะมันจะมีพื้นที่รอบข้างนะครับ ด้านหน้าด้านข้างอย่าง เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่มาซ่อมรถกับผมนะเขาก็จะเห็นนะ เนี่ยถ้าถ้าเป็นที่ผมทั้งหมดก็ดีเดะฮะอืมสักสามงานนะแจ่มเลย สร้างฮาเลมให้ลูกค้านอนพักผ่อนเล่นระหว่างซ่อมรถให้สบายใจเลย <laughs> นะครับ วันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับ พูดบนๆเล่นๆไปเรื่อยเปื่อยนะวันนี้ครับ เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวสักพักก็จะทำงานเดินให้มันย่อยกัน เดินให้ย่อยกัน อันนี้ก็ แปดโมงแล้วนะครับแปดโมงแล้ว ระหว่างที่กำลังทำคลิปนี้แปดโมงแล้วแหละนะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไป หาซื้อเหล็ก อีกสักหน่อยนะครับ ไปหาซื้อเหล็กสักหน่อยโอ้ท่ออย่างสวยโอ้แต่ฝาครอบนี่อนุรักษ์ครับ ของแดงของเดิมเป็นสีแดงของเดิมเป็นสีแดง เอาน้ำยาล้างล้างไปล้างมาละลายครับ สีแดงละลาย ก็เลยล้างออกมาให้เป็นสีทองเหมือนเดิม เดี๋ยวให้มันลงตัวเข้าที่กันถอดทำสีใหม่ ไม่รู้เลยติดเครื่องแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย ตั้งแต่ประกอบเครื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ย จนถึงเนี่ย พฤษภา ยังยังไม่รู้เลยเนี่ยจะเป็นติดออกมาเสียงจะเป็นยังไงนะ <laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ ทำงานให้สนุกนะฮะวันจันทร์นะครับ สวัสดีครับ